ผมไม่มีอะไรหรอกครับอาจารย์ ไม่เหมือนในพวกนี้หรอก ผมอยู่กับแม่ ผมรักแม่ แม่ก็รักผม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเดือนวะ
ก็กูบอกแล้วไง ก็กูอยากเล่า
ทำไมกูไม่มีแฟนเหมือนมึงมั้งวะ
คนมันน่ารัก
ถ้าชีวิตนายดีแล้วเนี่ย ติดยาทำไมวะ
ไอ้พวกนี้มันเพื่อนผมกับอาจารย์ ชอบไปกินข้าวบ้านผมอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะไอ้พัน มึงมาทำอะไรแต่เช้าวะ
มาหาแม่
ยอดมากินข้าวสิลูก อ้าวพันมากินข้าวด้วยกันสิมาลูกมา
โอ้โหแดกไม่รอกูเลย เฮ้ยกับข้าวแม่กูอร่อยปะวะ มึงใช้ช้อนเบอร์อะไรวะ
กูก็ใช้เหมือนมึงไง
แล้วทำไมช้อนกูตักไม่ติดพุงปลาเหมือนมึงวะ โอ้โห มึงมากันสองคนเลยเหรอวะ
กูช่วยแม่ประหยัดค่าข้าวอ่ะ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ากินข้าวกันมาแล้วยังล่ะ
ยังครับ
ข้าวมาสิ
โอ้โหแม่ ปิดร้านขายไข่แล้วมาเปิดร้านขายข้าวแกงไม่ดีกว่าเหรอ
ดี แม่สวัสดีครับ
สวัสดี มากันพร้อมหน้าเชียวนะ
ขอฝากท้องอีกสักวันแล้วกันนะครับแม่
แม่เตรียมไว้แล้ว กินกันตามสบายเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วย กูเจ้าของบ้านนะเว้ยอย่าไปไป อย่าไปอีก เป็นเพื่อนกันนะครับอาจารย์ ทำอะไรก็ทำตามกัน
นักเรียนเคารพ
อู้ไว้มา
อู้อะไรของมึงวะ
ก็อูน้ำเมื่อเช้าไง กูตั้งชื่อว่าอู้
พอพวกมันดูด ผมก็เลยดูดตาม
ป้า เก็บตังค์ด้วยครับ เฮ้ยปอด นายอยู่ม.4 ไม่ใช่เหรอ แล้วไปเข้าแก๊งกับพวกม.5 ได้ไงอะ
ยังวิชาอะไรไม่รู้เรียนไม่รู้เรื่อง
เออ เข้าใจเว้ยเข้าใจเข้าใจ
นั่นแน่ มึงแอบส่งอะไรกันวะทำอย่างคนของในภาษีเนี่ย เดี๋ยวนี้มึงให้รุ่นน้องทำกันบ้านเลยเหรอวะ
เรื่องกู
ไอ้โง่
ไอ้พันมันหวังลอกกันบ้านไอ้โบ๊ะอร่อยจ้ามันถึงไปตีเทนนิสอ่ะ
โอ้โห ทำเป็นพูด ไปไหนล่ะ ร้อนร้อนร้อนเขาล้มก่อนเร็ว
พี่เจอกันอีกแล้ว ไหนดูที่มีตังค์เท่าไหร่มีตังค์เท่าไหร่
ส่งตังค์มาดิมีเท่าไหร่วะ
เร็วดิ
มี20เองเหรอ เฮ้ยคนเนี่ย
ดูดิ นี่เว้ย
กราฟทุเรศมากเลยเนี่ยกราฟแบงค์ร้อย
ดีเก็บไปให้หมด
ทำอะไรกันนะฮะ นายสุภชัยพวกเนี้ยแกล้งอะไรเธอหรือเปล่า
พวกเขาเอาเงินผมไปครับเอาเฮ้ยเตี้ยไปพูดงั้นวะเกล่าวหานี่ว่า ไหนหลักฐาน
มันโกหกครับอาจารย์
น่ะ อาจารย์ถ้าไม่มีอะไรผมไปก่อนนะ
สุภชัยเธอมีสตางค์กินข้าวหรือเปล่า มาเอาของครูมา
เนี่ยเห็นมึงฟ้องคุยนะ แค่ร้องใส่ร้อย
มีแน่เหรอฮะ จำไว้
ไอ้โบ๊ทเป็นตัวลองมือลองตีนพวกม.6 อะครับอาจารย์
แล้วใครทำมึงวะ
พวกเด็กม.6 เลย
ปอดเพลงที่ให้ไปนายฟังมั้งยัง
ฟังแล้วแหละ
แล้วแกะเพลงกอดฉันไว้ได้ยัง
พอเล่นได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยหน้านายไปโดนอะไรมา
พวกก็ชั่ว
งั้นนายก็คงเป็นพระเอกสินะ
อยากเป็นนางเอกไหมล่ะ
อะไร
ไปไหน
ไปเอายามาให้
นี่แหละเดี๋ยวไปเล่นเพลงให้ฟัง ขึ้นมาข้างบนดีกว่า
มึงมีแฟนด้วยเหรอวะ
รู้จักกันตั้งแต่ต้นปีแล้ว บ้านเขาอยู่นี่ไงแต่ว่าไปเรียนในสุพรรณ ชอบดนตรีเหมือนกันฟังเพลงแนวเดียวกันก็เลยเข้ากันได้ดี เขาชอบเอาเพลงมาให้ผมแกะบ่อยๆครับอาจารย์
แล้วได้กันหรือยังวะ
ได้เดี๋ยวจะได้ต่อยมึง
ไอ้ปอดอะแม่งเสียตุ้ม
เอ้าเล่าต่อสิอยากฟัง
ทำไมวะฮะ
ฮะเป็นอะไรนักหนาพี่เขาถามทำไมไม่ตอบ ฮะ มึงได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยพวกมาเว้ย เฮ้ยพวกมาเว้ย
เห็นหน้าติด ใจถึงกันนี่ว่า
กูวิ่งไปใส่ไม่ทันเลย
กูว่ามันคงไม่กล้ามึงแล้วไอ้โบ๊
ว่า
อ่ะนี่สำหรับมึงน้องใจถึงกับกูขับไปขับไป ยาบอก
แฟนมา
ไอ้ป้อน่ะมันดูตามผมครับอาจารย์ จริงๆมันไม่ยากดูหรอก มันดูประชดพ่อมัน
โอ้ย นี่มันหน้าอะไรกันแน่วะเนี่ยร้อนชิบหายเลย ไม่มีอะไรเลย โอ้ เฮ้ยทำไมไม่ซื้อเบียร์ใส่ตู้เย็นเอาไว้บ้างวะเนี่ย
ขโมยเงินไปเล่นมาอีกแล้วใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเงินนะกูเอาไปแล้วทำไมเอาไปมึงจะทำไม
เอาคืนมาสิ
ก็กูเล่นเสียไปหมดแล้ว
นั่นมันค่าเรียนลูกนะ
เรียน ทำเหี้ยอะไร วันๆกูเห็นมันเล่นกีตาร์โง่ๆโอ้ยน่ารำคาญชิบหายเลยเฮ้ย มึงไปซื้อเบียร์ให้กูเดี๋ยวนี้เลย หนีไป
ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้นเองแหละ เชื่อเราดิ เนอะ ยิ้มหน่อยดิ อย่ามาทำหน้าเครียด เดี๋ยวก็ไม่หล่อหรอก
แล้วแฟนมึงเป็นใครวะ มาให้กำลังใจตลอดเลย
มึงอิจฉาไอ้ปอดอะสิ ไอ้พวกลักคุด มึงด้วย อาจารย์ไอ้นี่มันบ้า หมกมุ่นอยู่กับเรื่องผู้หญิงทุกวันเลย เห็นมันพูดอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นเอามาโชว์สักที
เดี๋ยวกูจีบติดก่อน เดี๋ยวกูเปิดตัวทีเดียวเลย โอ้โหเอกชาตินี้ไม่หวันจีบติดหรอก โอ้โห ทำเป็นพูด
จะเดินตามมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ตาม จะมาซื้อซีดี เพลงรักอะเอาของใครดีนะ
ก็มีทุกเพลงแหละ
งั้นบอยปอนเนี้ยมีเพลงรักบ้างปะคน
วันนี้เป็นบอยปอจะที่ไหนล่ะ ดูสิ
นะครับ ร้านนี้เพลงรักไหมครับ
บ้าน ช่วยดูแลลูกค้าหน่อยสิลูก
จ้า
ไอ้คู่นี้มันเนื้อคู่กันแท้ๆเลยกูว่าไอ้วานกับโอต้องได้แต่งงานกันแน่ๆเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องแต่งงาน นี่ดีวะ คู่กูอีก2 ปีแจกการ์ดเว้ย
ทุย
มันจ๋าวันนี้จะไปกินขนมหวานๆกับเราได้ยังอ่ะ
เราว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกเอก เรามีแฟนแล้วอะ